เอาละพอก่อน ไหมคิดในใจขณะเดินแยกย้ายออกมาจากโรงงาน ที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ชวนอึ้งไป ได้เวลาแยกย้ายกลับบ้านเสียทีเธอไม่อยากจะกลับบ้านช้าเพราะช่วงนี้ผัวตัวดีชอบทำท่าทางเหมือนว่าเธอเบื่อเขาทำแต่งานสนใจแต่เรื่องที่บ้านบลาบลาบลา และตาหมื่นผู้ไม่เข้าใจอะไรนอกจากภาษากาย ที่ไม่รู้ว่าวันๆเขาหิวมาจากหลุมไหนหรือผีร้ายตัวใดเข้าสิง ถึงได้หาเรื่องจะผิดไม่เป็นเรื่อง แล้วลงท้ายด้วยการอเซเดเฮเธอแทบทุกวัน จะบอกว่าท้อก็กลัวฟ้าจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าไม่พูดเลย เดี๋ยวผัวก็นึกว่าเมียยังไหวอยู่ ในขณะเดียวกัน สรุปของอีกฝั่งคือ นางบัวสมัครสอบมหาวิทยาลัยไปแล้ว จ้า เรียบร้อย จากหญิงที่จะมั่นหมายกลายเป็นนักศึกษาป้ายแดงในเวลาไม่ถึงเดือน ไม่รู้ข่าวนี้แล้วก็ได้แต่ถอนใจ นี่เป็นความผิดของเธอเองหรือเปล่าที่แนะนำให้บัวลองไปเรียนต่อ แต่ก็นั่นแหละ ในโลกที่มีปลัดอยู่เป็นเงาตามตัว ไม่รีบมีผัวก็ถือเป็นการมอชอนิดหนึ่ง แต่คุณผู้ฟังทำไมเรื่องนี้ก็ไม่พ้น อีกคุณปลัดชัยยา อีก บัวเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมตัวสอบ แล้วปลัดก็อาสาช่วยหาบ้านเช่าให้เรียบร้อย โอ้ย อีรุงตุงนางอะไรขนาดนี้ ใหม่ไม่ไว้ใจเลยสักนิด ไม่ว่าจะเรื่องบ้านเรื่องปลัด ใหม่เริ่มรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าตนเองกำลังเดินวนอยู่ในวงกลมที่ไม่มีทางออก พยายามจะดึงตักเตือนและยื่นมือให้ แต่สุดท้ายก็ต้องถอยกลับมานั่งอยู่ที่เดิม มองดูบัวเดินเข้าไปในเส้นทางที่ตนไม่อาจห้าม บัวนั้นยังคงแกว่งไกวไม่ชัดเจนกับตัวเองไม่กล้าตัดแต่ก็ไม่ยอมเลือก ระหว่างทางที่ดูเหมือนจะก้าวหน้าก็ยังมีเส้นบางๆผูกไว้กับอดีต ใหม่มองแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ แม้เธอจะรักน้องรู้จักน้องมากกว่าคนอื่น แต่วันนี้เธอก็เริ่มเข้าใจ บางครั้งคนที่เราอยากช่วยที่สุดก็คือคนที่ดื้อที่สุด คืนนั้นในฝันของไหมเธอฝันว่าสอตัวเธอเป็นตัวประกอบหญิงในเรื่อง พ่อเลี้ยงขาเมตตาน้องด้วย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพ่อเลี้ยงแสนคำ เจ้าของกิจการปางไม้ใหญ่ประจำภาคเหนือหอคือคือพ่อผัวของเธอเองนี่แหละ อยู่ๆก็มีลูกชายนอกสมรสวัย ยี่สิบ ปีปรากฏตัวขึ้น ชายหนุ่มคนนั้นเป็นผลพวงจากความรักในอดีตกับหญิงสาวชื่อ นวลจันทร์ คนที่หายไปจากชีวิตเขานานนับสิบปี และตอนนี้กลับมา พร้อมลูกชายที่โตเป็นหนุ่มเต็มตัว แม้คุณนายเอื้องระยาภรรยาตามทะเบียนสมรสจะคัดค้านอย่างหนัก แต่พ่อเลี้ยงแสนคำกลับไม่ใยดีเขายืนกรานรับแม่ลูกคู่นั้นอย่างเปิดเผย เพื่อไม่ให้เกิดศึกในบ้านเขาจึงจัดการสร้างบ้านหลังใหม่อย่างหรูหราในพื้นที่ติดกับปางไม้ เป็นการประกาศยอมรับและรับผิดชอบต่อคนภายนอก พ่อเลี้ยงชื่นชมตะวันอย่างเห็นได้ชัด ถึงขั้นพาเข้าบริษัทใหญ่ในเครือปางไม้ให้เรียนรู้งาน ขัดกับหมื่น ลูกชายคนโตที่เกิดกับคุณนายเอื้องระยะ หมื่นต่อต้านอย่างเปิดเผยและเลือกจะไม่ข้องเกี่ยวกับพ่อเลี้ยงหรือกิจการใดๆอีกต่อไปเขาประกาศว่าจะนับถือเพียงแม่คือคุณนายเอื้องระยะเท่านั้น พ่อเลี้ยงโกรธแต่เข้าใจนิสัยลูก จึงให้ตะวันเพียงเข้าเรียนรู้งานโดยยังไม่มอบตำแหน่งหรือหุ้นใดให้ แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็บังเกิด เมื่อพ่อเลี้ยงแสนคำล้มป่วยอย่างกระทันหัน ในขณะที่หมื่นยังเย็นชาไม่แม้จะเยี่ยมเยียนแต่ตะวันกลับดูแลอย่างใกล้ชิดทุกย่างก้าว หลังหายดีพ่อเลี้ยงจึงให้ตะวันเข้ามาร่วมบริหารงาน แม้ยังไม่โอนหุ้นใดให้โดยชอบธรรม เบื้องหน้าเหมือนทุกอย่างเรียบง่าย แต่เบื้องหลังกลับซ่อนคมดาบนวลจันทร์ในฐานะภรรยาลับแซงเป็นหญิงอ่อนโยนเรียบร้อยว่าง่ายต่อหน้าพ่อเลี้ยงแต่เบื้องหลังกลับจิกกัดเยาะเย้ยคุณนายเอื้องระยาจนทนไม่ไหว และตบเธอด้วยความแค้น นวลจันทร์เอาใบหน้าที่บวมช้ำไปฟ้องพ่อเลี้ยงว่านายหญิงทำร้ายเธอ ความสัมพันธ์สามีภรรยาที่สั่นคลอนอยู่แล้ว จึงถึงจุดแตกหักคุณนายเอื้องระยายื่นคำขาดให้พ่อเลี้ยงย้ายออกจากบ้าน ทุกอย่างดูเหมือนจะร้ายแรงพอแล้ว แต่ยังไม่หมด ไม่นาน หมื่น ประสบอุบัติเหตุท่อนไม้ในโกดังล้มใส่จนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง การบริหารปางไม้จึงตกอยู่กับพ่อเลี้ยงและคุณนายเอื้องระยะอย่างเต็มภาระ ทว่าเคราะห์ยังไม่สิ้นเมื่อคุณนายเอื้องระยะรถเบรกแตกพุ่งชนต้นไม้ข้างทางเสียชีวิตคาที่ ตะวันฉวยโอกาสทันทีเข้าบริหารทุกอย่างในนามขอองค์การช่วยเหลือพ่อเลี้ยงแสนคำ ส่วนนวลจันทร์ก็ขึ้นแท่นเมียใหญ่ ย้ายเข้าบ้านใหญ่โดยไม่มีใครขัดขวาง แต่ฟ้าก็มีตา เมื่อพ่อเลี้ยงแสนคำเริ่มสงสัยบางอย่างบอกเขาว่าทุกเหตุร้ายที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาสืบพบความจริงอันน่าตกใจ อุบัติเหตุที่ทำให้เมียตายลูกชายพิการเกิดจากแผนการของนวลจันทร์กับนพคุณ อดีตสามีที่ไม่เคยเลิกรากันจริง และที่แสบที่สุด ตะวันไม่ใช่ลูกเขา ทุกอย่างเหมือนจะจบลงที่ความจริงเปิดเผย แต่ไม่ มันเพิ่งเริ่มต้น ปางไม้เกิดปัญหาการเงินรุนแรงพ่อเลี้ยงตรวจสอบเองจนพบว่ามีการยักยอกอย่างต่อเนื่อง คนร้ายคือ คำปัน เลขาคนสนิทที่อยู่กับเขามาตั้งแต่ต้น แต่ยังไม่ทันจะดำเนินการคำปันก็ถูกยิงเสียชีวิตและพ่อเลี้ยงแสนคำตกเป็นผู้ต้องหา บนปืนมีรอยนิ้วมือเขาหลักฐานมัดแน่นตำรวจสรุปว่าเป็นการฆ่าด้วยความแค้นจากการทรยศ ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนพังทลาย หมื่น ผู้เป็นลูกชายแท้จริงฟื้นตัวขึ้นจากการรักษาที่ต่างประเทศ ภายใต้การดูแลของเพื่อนรัก รวีวัฒน์เขากลับมาพร้อมสติพร้อมความตั้งใจที่จะทวงทุกอย่างกลับคืน และจัดการลงโทษทุกคนที่ทำลายครอบครัวเขา แล้วแน่นอนว่านี่ไม่ใช่นิยายธรรมดา มันคือนิยายอีโรติก สิบแปด บวกที่พระเอกหิวหนักมากบนเตียงและมีภรรยาหลายคน แต่นางคนนั้นไม่ใช่ไหม อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะปานิยายทิ้งให้พ้นพ้นไปเสียที แต่ทำไม่ได้ เพราะเธอยังติดอยู่ในความฝัน ไม่น่าเชื่อว่าในฝันของตัวเอง ไหมกลับกลายเป็นหนึ่งในนางบำเรอของหมื่น หญิงสาวที่เขารับช่วงต่อจากพ่อเลี้ยงแสนคำ พร้อมกับสิทธิ์อันชอบธรรมและหิวโหยอย่างเปิดเผย ใช่ ไหมคือหนึ่งในบรรดาหญิงงามในคฤหาสน์หมื่น และเธอก็เป็นคนที่เขา หิว ใส่มากที่สุด ความผูกพันของเขากับไหมมันคล้ายกับคนที่ผ่านจุดเลวร้ายมาด้วยกันอยู่ข้างกัน แต่เขาเองก็ไม่คิดจะยกย่องผู้หญิงที่เคยเป็นของพ่อออกหน้าออกตา แอละมันก็กลายอุปสรรคเมื่อสาวน้อยชื่อ รำพึง ปรากฏตัวขึ้นในเรื่อง เด็กสาววัย สิบแปด ปีอ่อนหวานอ่อนโลกเป็นลูกสาวของนพคุณ คู่แค้นที่ทำลายคอรอยครัวของเขา หมื่นอาจจะไม่ได้รักรำพึงแต่เขาครอบครองหล่อนเพื่อแก้แค้นในสิ่งที่ครอบครัวหล่อนทำกับเขา แน่นอนการคงอยู่ของไหมกลายเป็นหนามที่ทิ่มแทงความสัมพันธ์ของอวทั้งสองให้ร้าวระบมมากขึ้น และแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังในเรื่องเธอเป็นนางร้ายโง่ๆคนหนึ่งที่ทั้งประชดแย่งชิงปั่นหัวและแอบเล่นบทตบจูบกับพระเอกอย่างหมื่นอย่างบ้าคลั่ง สภาพของเธอในนิยายเรื่องนี้ทำเอาเธอแทบจะทนอ่านต่อไม่ไหว และที่เจ็บที่สุดพระเอกยังเป็นผัวของเธอในชีวิตจริงอยะ เรื่องราวความแค้นที่ควรจะมอดดับในหมื่นกลับแปรเปลี่ยนเป็นความรักที่สว่างไสวกับหญิงสาววัยเยาว์ ในขณะที่ไหมยังคงอยู่ตรงนั้นเมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงบทสุดท้ายตะวันชายหนุ่มผู้เป็นต้นเหตุความวุ่นวายทั้งหมดที่เคยหลบหนีไปพร้อมความลับอันมืดดำกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมปืนในมือและความแค้น กระสุนหนึ่งนัดพุ่งตรงไปยังหมื่นแต่ก่อนที่เขาจะทันรู้ตัวร่างของไหมกลับวิ่งเข้ามาขวางไว้เต็มแรง เสียงปืนดังสนั่นและทุกอย่างเงียบงันลงในวินาทีนั้นเธอทรุดลงในอ้อมแขนของเขาเลือดไหลซึมจากกอก แอละหมื่นก็ตะโกนชื่อเธออย่างเสียขวัญแม้จะโดนสวมเขาโดนทอดทิ้งโดนเหยียบย่ำสุดท้ายเธอก็ยังยอมตายแทนเขาเพราะเธอรักเขาอะไรเนี่ยไหมในฝันอยากจะกรีดร้องใยไหมในเรื่องนี่โง่ได้โลไปเลย นี่เจ้าของร่างเดิมเป็นมาโซคิสหรือไงโดนสวมเขาแล้วตายแทนเขาอีกและแน่นอนหมื่นกับรำพึงก็ได้ครองคู่กันในตอนจบอย่างแสนหวาน พร้อมแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องลงมาบนบ้านหลังใหญ่ ในขณะที่ไหมก็ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ตื่นพร้อมกับเหงื่อชุ่มหลังหัวใจเต้นแรงและความโกรธในอก เสียงโครมดังสนั่นทำให้ทั้งบ้านสะเทือนและไม่ใช่อะไรอื่นเป็นเพราะไหมใช้เท้าถีบหมื่นเต็มแรง เขาที่กำลังนอนกอดเธอแน่นบนเตียงถูกส่งร่างหล่นลงพื้นอย่างไม่ทันตั้งตัว หมื่นร้องอุทานดวงตายังงุนงงแต่ไหมเธอนั่งหอบหายใจหน้าแดงไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะโมโหเธอโมโหจนแอทยะอยากจะกรีดใส่หน้าใครสักคน เธอจ้องหน้าเขาอย่างจับผิดหมื่นทำหน้าไม่รู้เรื่องไหมกรอกตามองไปรอบห้องสมองหมุนเร็วรีก่อนจะตระหนักบางอย่าง โอ้พระเจ้าอย่าบอกนะว่าตอนนี้นิยายที่ฉันอยู่เปลี่ยนเรื่องแล้ว แม้ตื่นขึ้นมาแล้วแต่ไหมกลับไม่หลุดพ้นจากความฝันนั้นกลางวันของเธอกลายเป็นช่วงเวลาที่คิดใคร่ครวญตลอดเวลาหัวใจเหมือนถูกถ่วงไว้ด้วยบางสิ่ง ในหัวก็เต็มไปด้วยเรื่องของตะวันและนวลจันทร์ สองแม่ลูกที่พลิกชีวิตของหมื่นในความฝันไหมตัดสินใจสืบหาความจริงเธอเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดทะเบียนราษฎรของอำเภอสันกำแพง ชื่อของนวลจันทร์และตะวันกลายเป็นเป้าหมาย แต่ไม่ว่าจะค้นลึกแค่ไหนชื่อสองคนนั้นไม่มีอยู่เลยไหมไม่ยอมแพ้เธอถึงขั้นจ้างนักสืบเอกชนให้ตระเวนค้นหาไปทั่วจังหวัดเชียงใหม่ จากในเมืองสู่รอบนอกไล่ไปจนถึงบ้านป่าบ้านดอยแต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีร่องรอยใดของแม่ลูกคู่นั้น เธอเริ่มตั้งสมมุติฐานใหม่หรือว่านวลจันทร์และตะวันอาจไม่ได้อยู่ในเชียงใหม่ บางทีอาจอยู่ต่างจังหวัดหรือบางทีบางทีอาจไม่มีอยู่จริงเอาล่ะถ้าเป็นกรณีนี้เธอจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย เมื่อการสืบหาทางราชการไม่พบอะไรไหมจึงหันไปพึ่งหมื่น เธอเอ่ยปากอย่างระมัดระวังขอให้เขาช่วยสืบกับพ่อเลี้ยงแสนคำว่าในอดีตเคยมีคนรักชื่อนวลจันทร์จริงหรือไม่ แต่ยังไม่ทันได้สืบหมื่นกลับตอบเสียงเรียบว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพ่อเคยมีคนชื่อนวลจันทร์หรือเปล่า เพราะพ่อเคยมีคนรักเยอะมากเหลือเกินไหมกำลังจะถอนหายใจด้วยความสิ้นหวังแต่แล้วคำพูดต่อมาก็ทำให้เธอชะงักไปทันทีแต่มีอยู่นะคนชื่อนวลจันทร์กับลูกชายชื่อตะวันไม่ใช่คนนอกเสียทีเดียวด้วยหมื่นเล่าต่อด้วยท่าทางเฉยชาเหมือนไม่รู้ว่าคำพูดเหล่านี้เป็นระเบิดที่กำลังจะถล่มใจใครบางคน น้านวลจันทร์เป็นเพื่อนสนิทของแม่คุณนายเอื้องระยะไงสนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยตอนแม่แต่งงานกับพ่อ และตะวันตะวันคือลูกชายของน้านวลจันทร์และไหมไหมก็เคยเจอเขาแล้วอะไรนะไอ้หนุ่มหน้าใสไทยหมาแว่นที่เคยชอบนางบัวที่อยู่ในเหตุการณ์ราดกระเพราใส่หัวโสรยานั่นนะหรือ หมอนั่นนะเหรอคือตะวันแถมตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่อำเภอสันกำแพงและหมื่นนี่แหละที่เป็นคนฝากงานให้เขาเป็นธุระทุกอย่างให้แม่ลูกคู่นั้นตั้งแต่ต้น เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อไหมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมทำไมพ่อเลี้ยงแสนคำถึงยอมให้คนสองคนนั้นเข้ามาในชีวิตได้ง่ายดายนัก เพราะพวกเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าแค่ไม่ได้คาดคิดว่าคนรู้จักจะเลวร้ายได้ถึงเพียงนี้หมื่นที่เคยแข็งแกร่งและคุณนายเอื้องระยาที่ระมัดระวังต่างก็เสียศูนย์โดยไม่รู้ตัวเธอเริ่มมองเห็นความซับซ้อนที่มากกว่านิยายนี่ไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่มันคือการวางหมากอย่างแยบยล และในตอนนั้นเองไหมก็เงียบไปถ้าเธอเป็นพ่อเลี้ยงเป็นคุณนายเอื้องระยะหรือแม้แต่เป็นหมื่นเธออาจจะตกหลุมพรางเดียวกันก็ได้ในเมื่อคนร้ายไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นคนที่เคยไว้ใจเอาละในเมื่อเรื่องความฝันมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นจริงๆเธอต้องสู้สุดตัวไม่ให้มันเกิดขึ้นเธอจะไม่ยอมให้พล็อตเรื่องมาทำลายครอบครัวเธอหรือแย่งตาหมื่นไปจากเธอเด็ดขาดมาวัดกันสักตั้งคุณนักเขียน เมื่อคิดได้ดังนั้นไหมจึงเริ่มลงมือจากปางไม้ก่อนเพราะนั่นคือฐานเงินอำนาจที่ทำให้ตะวันผงาดขึ้นมาได้ คืนนั้นเธอบอกหมื่นว่าเธออยากเรียนต่อด้านบัญชีที่วิทยาลัยอาชีพและอยากลองไปฝึกงานบัญชีที่บริษัทแสนคำที่ดูแลปางไม้ทั้งหมดของครอบครัว แน่นอนคนหัวไวเช่นหมื่นนั้นย่อมมีความสงสัยไหมนั้นลำพังโรงงานเย็บผ้าของตัวเองอย่างจ้างผู้จัดการมาดูแลทั้งยังรับหน้าที่แค่ออกแบบสินค้าโดยปล่อยให้การตลาดเป็นหน้าที่ของคุณนานเอื้องระยะที่ตอนนี้กำลังสนุกสนานกับการอวดเพื่อนฝูงว่าลูกสะใภ้ฉันเก่งลูกสะใภ้ฉันเลิศอยู่ ทั้งยังเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ใส่แบรนด์ไหมไทยใช่ตอนนี้เสื้อผ้าของไหมมีแบรนด์แล้วชื่อแบรนด์ไหมไทย ในสมัยนี้ผู้คนยังไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะให้เสื้อผ้าขอให้รูปทรงทันสมัยจะผลิตมามากหรือน้อยล้วนเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันคำว่าผ้าโหลยังไม่ถูกนำมาใช้เพราะทุกตัวล้วนตัดเย็บด้วยมืออย่างประณีต หมื่นถามว่าทำไม่ไหมไม่มาทำที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ของเขาล่ะเพราะโรงงานเฟอร์นิเจอร์ต่างหากที่เป็นทรัพย์สินที่อยู่ในมือของพวกเขาจริงๆไหมที่ไม่รู้จะปั้นเรื่องโกหกอย่างไรให้สมเหตุสมผลขืนบอกไปว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในนิยายที่เขาเป็นพระเอกและต้องประสบภัยเพราะตัวร้ายตาหมื่นคงได้หาว่าเธอบ้า ต่อให้ไม่มองว่าบ้าเขาก็คงไม่เชื่อเพราะหากเป็นเธอที่ไม่ได้ประสบพบภัยนิยายผีสิงพศกนี้ด้วยตัวเองก็คงไม่เชื่อเช่นกันเอาละไหนๆก็เป็นนางร้ายขอเหตุผลแบบนางร้ายนี่แหละ ไหมจึงบอกว่าพ่อเลี้ยงแสนคำมีเมียน้อยเยอะเกิดจู่ๆใครจับพลัดจับผลูท้องแล้วมาแย่งสมบัติลูกในท้องเธอกับเขาจะทำยังไงเห็นอย่างนี้เธอก็โลภนะ หมื่นไม่เอาสมบัติพ่อเลี้ยงแสนคำเธอไม่ขัดข้องหรือบังคับใจแต่ไหมในฐานะแม่ของหลานตามสายเลือดและผู้สืบสันดานตามกฎหมายไม่ยอมปล่อยปางไม้ไปหรอก หมื่นอึ้งไปสักพักก่อนจะพยายามจับต้นชนปลายเหตุผลกับสิ่งที่ไหมกำลังจะทำ เขาพยายามจะบอกเธอว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ต้องกังวลไปหรอกแม้พ่อของเขาจะเหลวไหลเรื่องผู้หญิงแต่เขาไม่ใช่คนโง่เงินที่ใช้ดำเนินกิจการปางไม้เป็นของแม่เขาและในบัญชีเบิกจ่ายบริษัทแม่ของเขาคือคุณนายเอื้องระยะเป็นผู้เซ็นการเบิกถอนจากธนาคาร ไม่เช่นนั้นแม่ของเขาจะปล่อยให้พ่อเลี้ยงแสนคำเลี้ยงเมียน้อยได้อย่างไรอีกอย่างพ่อเขาก็ทำหมันไปแล้วเพราะมีช่วงหนึ่งที่ปางไม้ประสบปัญหาเรื่องเงินพ่อเลี้ยงแสนคำต้องพึ่งพาเงินสินสอดจากแม่กระนั้นก็ยังไม่พอต้องไปขอจากคุณตาของเขาตอนนั้นคุณตาเขายอมให้ด้วยเงื่อนไขที่พ่อเลี้ยงแสนคำต้องทำหมันเพราะตอนนั้นพ่อเขาก็เจ้าชู้หลายเมียแล้ว ไหมรู้สึกปวดหัวโอ้ยอะไรเนี่ยตาหมื่นแกจะสงสัยอะไรหนักหนาเป็นมันนี่เองมีหน้าตอนนายตะวันโผล่มาพ่อเลี้ยงแสนคำถึงดีใจก็ใครจะไม่ชอบมีลูกชายหลายๆคน เพราะโดนบังคับให้ทำหมันพอมีลูกนอกสมรสโผล่มามันเลยรู้สึกถึงชัยชนะลึกๆในใจใช่ไหมล่ะ แต่เธอไม่ยอมหอรออกอไม่รู้ละเธอจึงบอกหมื่นว่าเรื่องลูกใหม่นะเธอไม่ห่วงห่วงแต่ว่าพ่อเลี้ยงแสนคำจะไปไข่ทิ้งไว้ที่ไหนน่ะสิอีกอย่างบริษัทของหมื่นก็มีเขาคอยบริหารจัดการอยู่แล้วเห็นหน้ากันทั้งที่ทำงานทั้งที่บ้านเดี่ยวได้เบื่อกันตาย และคุณผู้ฟังดิฉันไม่ทราบว่าได้เอ่ยคำใดล่วงเกินหรือทำร้ายศักดิ์ศรีของพ่อเลี้ยงหมื่นคนนี้ไป ตาเขาเป็นประกายคาดโทษลากไหมขึ้นเตียงและจัดการ เธอไปยกหนึ่งในระหว่างบทสนทนาที่ยังไม่ไปถึงไหนนี่แหละ ไหมอยากจะถีบเขาให้ตกเตียงแต่ดันเคลิ้มฟินไปซักก่อนเอาละกลับเข้ามาสู่สาระ เมื่อสงครามแสนหวานผ่านไปหมื่นที่ประคองกอดเมียสาวของตนอย่างหลงไหลก็ถามขึ้นมาว่าที่เตรียมการขนาดนี้เป็นเพราะเธอท้องแล้วใช่ไหมไหมได้แต่อึ้งกับคำถามของเขาเดี๋ยวคุยเรื่องไปทำบัญชีในบริษัทปางไม้มันเลี้ยวมาที่เธอท้องได้ยังไงใครก็ได้อธิบายฉันที ทั้งเขายังพูดต่อว่าเธอไม่ต้องกังวลไปเมื่อครู่เขาพยายามทำอ่อนโยนที่สุดแล้วเขาถามผมอามาแล้วว่าพวกเขาสามารถอเซเดเฮกันตอนท้องได้แต่แค่อย่ารุนแรงและเขาได้ศึกษาท่วงท่าที่ปลอดภัยสำหรับผู้หอยองอท้องมาอีกด้วย ไหมที่ไม่รู้จะดีใจหรือเศร้าใจกับความมโนบนพื้นฐานความหื่นของเขาจึงตวาดกลับว่าเธอไม่ได้ท้องอีกอย่างเขาจะเลิกหมกมุ่นกับเรื่องบนเตียงได้ไหมไม่รู้หรือไงว่ามันมีผลกับไตระวังเธอจะเป็นไตวายตาย หมื่นหัวเราะแล้วบอกว่าไม่ต้องกังวลเขาดื่มซุปจีนป้องกันอาการไตเสื่อมที่ปรุงพิเศษโดยพ่อครัวจากร้านหุยเทียนเหลาประจำรับรองเขายังลงนาไถดำได้อีกนานแบบแรงไม่มีตก และในเมื่อเธอยังไม่ท้องก็ยิ่งดีเพราะวันนี้เขามีสิ่งแปลกใหม่มานำเสนอ ไหมที่อยากร้องไห้แต่ไร้น้ำตาเพราะสามีตัวดีพาเธอล่องลอยโต้คลื่นกระแทกลมจนไม่อาจจะเจรจาบทสนทนาเรื่องไปทำงานในปางไม้ต่อได้ทั้งยังต้องมาคอยเอ่ยประโยคน่าอายที่เขาบีบคั้นยามที่อารมณ์พุ่งสูงอีก เธอเชื่อแล้วว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ในนิยายสิบแปดบวกไม่สิ เธอสงสัยสามันจะเรท อาร์ ยี่สิบห้าบวกด้วยซ้ำเช้านั้นบนโต๊ะอาหารไหมนั่งตรงข้ามหมื่นอย่างเงียบๆก่อนจะเอ่ยขึ้นในจังหวะที่อีกฝ่ายกำลังคนกาแฟในแก้ว ว่าเธอเข้าไปช่วยงานที่ปางไม้แสนคำแค่จะแจ้งให้ทราบไม่ได้ขอความคิดเห็นหมื่นเงยหน้าขึ้นยิ้มมุมปากอย่างคนที่ฟังแล้วว่าจะแซวไม่ได้ ว่าเธอหวังสมบัติของพ่อจริงๆเหรือเนี่ยไหมหยุดเคี้ยวข้าวกลืนน้ำลายลงคอแล้วจ้องเขาตรงๆเอ่ยแบบทีเล่นาทีจริงว่า แล้วถ้าเธอโลภล่ะจะทำไมจะทิ้งเธอเหรอหมื่นหัวเราะในลำคออย่างพึงใจก่อนตอบหน้าตาเฉยว่า ไม่มีวันหอรออกอถ้าเธออยากได้ฉันมีเท่าไหร่ก็ให้หมดขนาดตัวเขาเองเขายังเต็มใจให้เธอทุกคืนเลย ไหมยกผ้าเช็ดปากขึ้นมาซับช้าๆแล้ววางลงด้วยท่าทางเรียบร้อย แต่ดวงตากลับวาววับเหมือนจะปารองเท้าใส่เขาได้ทุกเมื่อ ยังจะมีหน้ามาหื่นอีกเหรอคุยเรื่องจริงจังอยู่แท้ๆยังจะวกเข้าห้องนอนได้อีก หมื่นหัวเราะเสียงเบารีบยิ้มเอาใจแล้วโน้มตัวไปใกล้เธอเอ่ยเอาใจว่า เขาไม่พูดเล่นแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับพ่อเลี้ยงแสนคำให้เองทั้งยังงานบัญชีไม่ได้ต้องอยู่บริษัททั้งวันอยู่แล้วเอากลับมาตรวจที่บ้านก็ได้ยังไงเราก็เป็นเจ้าของกันทั้งคู่ ไหมรีตามองเขาแต่สุดท้ายก็ยิ้มมุมปากอย่างพอใจ อย่างน้อยหมื่นก็ยังรู้ว่าอย่าได้ขัดใจเมียหมื่นถามว่าแล้วโรงทอผ้าละเธอจะไม่ทำแล้วเหรอ ไหมบอกว่าเธอรับหน้าที่ออกแบบและจะหารับสมัครผู้จัดการมาดูแลระบบการขายส่วนการผลิตพ่อกับแม่ของเธอสามารถดูแลได้ อย่างไรที่เปิดเพราะต้องการเอาเงินจากโรงงานผ้ามาสนับสนุนโรงงานร่มอยู่แล้วและอย่างที่บอกว่าโรงงานผ้าจะอยู่ได้อีกไม่นานหากเปิดประเทศให้นักลงทุนเข้ามาเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ก็ถึงเวลาปิดตัวหันมาทำร่มสันกำแพงแทน หมื่นที่เห็นว่าไม่อยากไปเรียนทำบัญชีจริงๆก็ได้แต่ตามใจแต่ก็ยังงงๆว่าทำไมเธอถึงรีบไปทำงานที่ปางไม้นักมันควรจะไปเรียนก่อนแล้วไปฝึกงานไม่ใช่หรือแต่ก็นั่นแหละผู้ชายที่ดีอย่าเถียงเมีย หลังจากที่หมื่นออกไปทำงานแล้วไหมจึงตรงไปที่โรงงานเย็บผ้าทันทีหญิงสาวนั่งใช้ความคิดอย่างหนักในห้องทำงานส่วนตัวจนแม่ปรางแอบชะเง้อดูอย่างตื่นเต้นรอคอยเพราะคาดหวังว่าจะมีแบบเสทอผ้าใหม่ๆออกมาอีกครั้ง ช่วงนี้ทัศนคติแม่ปรางเปลี่ยนไปมากก่อนหน้าแม้จะทำโรงงานร่มแต่ก็ค่อยๆขายค่อยๆทำตามสไตล์แต่ตอนย้อนชีวิต slow life ชาวเมืองล้านนาลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำที่ทำงานร่วมกันมาหลายปีลายร่มก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่โรงงานเย็บผ้านั้นกลับมีบรรยากาศที่ต่างกันมากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนจีนคนแขกที่รับไปขายหากไม่นับร้านของคุณนานเอื้องอรยากับสุริวงศ์บูติกคนเมืองมีแค่เจ้าเดียวในกาดหลวง พวกนี้ค้าขายเก่งนักสั่งของทีละมากๆทั้งยังสั่งรีบเอาด่วนการผลิตในโรงงานเร่งรีบรายรับก็สูงจนทุกครั้งที่แม่ปรางเห็นยอดในบัญชีก็รู้สึกภาคภูมิใจในลูกสาวและตัวเธอเองที่บริหารจัดการที่นี่ไม่ได้จนพ่อพุทธแซวว่าตอนนี้ต้องเรียกนางว่าแม่เลี้ยงปรางเสียแล้วเพราะหารายได้เข้าบ้านได้มากกว่าเขาเสียอีก พ่อพุทธเองถ้าว่างจากโรงงานร่มก็จะตามออกไปส่งของให้ลูกค้าแต่ละแห่งจนตอนนี้มีนำร่มของที่บ้านไปวางขายในร้านเอื้องสายแบบสุริวงศ์บูติกเช่นกันทั้งใหม่ยังแนะนำลวดลายใหม่ๆบนร่มรวมถึงนำสีสดใสเข้ามาย้อมผ้าทำให้เป็นที่นิยมมากขึ้นในหมู่หนุ่มสาว ไหมจึงกลายเป็นมันสมองหลักของครอบครัวดังนั้นเวลาที่ลูกสาวนั่งเงียบและครุ่นคิดอยู่หน้ากระดาษแบบนี้หมายความว่าหล่อนกำลังมีอะไรใหม่ๆออกมาแน่ๆแต่ฝั่งไหมนั้นขอโทษค่ะคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้หนูทำเรื่องอื่นอยู่ เมื่อตัดสินใจจะสู้กับพล็อตเรื่องอันแสนเฮงซวยไหมจึงเขียนพล็อตหลักๆตามที่เกิดขึ้นในความฝันลงกระดาษทีละข้อ เธอต้องค้นหาจุดเปลี่ยนในเรื่องและค้นหาภัยแฝงออกมาทีละตอนจากนั้นเธอจะสืบและทำลายมันนับตั้งแต่แผนร้ายยังไม่งอกเงย เธอไม่กลัวว่าจะกำจัดทั้งหมดเพียงแต่กลัวว่าจะพลาดไปหนึ่งจุดเริ่มของเพศภัย ไหมรู้สึกเคร่งเครียดยิ่งกว่าตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยยอนีวิทย์ก่อนเสียด้วยซ้ำไม่ได้การเธอต้องจัดหานาตาชาโรมานอฟสายลับจับวายร้ายในสังกัดเพิ่มโดยเธอมุ่งเป้าไปที่นอสนิทของคุณยายเอื้องระยาแม่สามีดีเด่นแห่งปีของเธอและคนขับรถของพ่อเลี้ยงแสนคำก่อนอันดับแรก เพราะสองคนนั่นเป็นผู้ประสบภัยรุ่นบุกเบิกของเนื้อเรื่องน่ะสิ เย็นวันนั้นหลังกลับถึงบ้านหมื่นวางกระเป๋าเอกสารแล้วเดินตรงมาหาไหมที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมระเบียงรอยยิ้มมุมปากของเขาทำให้เธอรู้ทันทีว่า เขามีข่าวดีเขาบอกเธอว่าพ่อของเขาอนุญาตแล้วเขาพูดพร้อมวางมือบนไหล่เธอเบาๆเธอจะเริ่มวันไหนก็ได้เลยตามใจ ไหมเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายหอมแก้มเป็นรางวัลให้เขาไปหนึ่งที ดังนั้นในมื้ออาหารเย็นเธอก็เอาอกเอาใจตาหมื่นด้วยการตักอาหารให้เพื่อเป็นพิเศษในสมองก็คิดวางแผนจะเจาะข้อมูลอย่างไรจึงจับโจรที่ซ่อนอยู่ได้เพื่อกำจัดเพศภัยแฝงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และคุณผู้ฟังคะอย่างที่รู้กันว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ฟรีโดยเฉพาะเมื่อคุณมีสามีที่หน้าตาดีระดับพระเอกนิยายแต่มีนิสัยร้ายระดับพระเอกในหนังร้อน คืนนั้นไหมก็ต้องจ่ายค่าทำงานให้ตาหมื่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย และไม่ใช่แค่จ่ายธรรมดาไม่รู้ว่าเพราะอะไรทั้งๆที่เขาก็ทำเรื่องแบบนั้นกับเธออยู่ทุกคืนแถมบางคืนยังขอเบิ้ลรอบสองรอบสามอย่างหน้าตาเฉยแต่คืนนี้เขากลับดูหิวโหยยิ่งกว่าคนที่ถูกทิ้งอยู่กลางทะเลทรายไม่เคยได้ลงนาไถวันมาก่อน ไหมโดนเขาจับพลิกไปพลิกมาเหมือนปลาเค็มแดดเดียวที่ยังหาจานไม่เจอ จะขอร้องดีๆเขาก็หัวเราะในคอจะขู่จะตะโกนเขาก็ยิ่งกระตือรือร้นเหมือนจะพิสูจน์ว่าความรักมันต้องใช้พลังงานแค่ไหนถึงจะเรียกว่าครบถ้วน จนสุดท้ายไหมหมดแรงจะร้องไห้หรือร้องขอความเมตตาใดๆ เธอนอนแผ่อยู่ใต้ผ้าห่มหายใจรัวเหมือนแมวถูกจับอาบน้ำส่วนหมื่นก็ยิ้มละมุนกอดเธอไว้แน่นเหมือนได้รับรางวัลชีวิต เธอเก่งมากเขากระซิบเบาๆข้างหูไหมสาปแช่งในใจเพราะไร้แรงจะพูดเก่งบ้านแกสิ เช้าวันถัดมาไหมแต่งกายเรียบร้อยในชุดกระโปรงทรงเอลายสีเหลืองธรรมชาติเสื้อลูกไม้ขาวติดกระดุมไข่มุกเธอมองกระจกอย่างพอใจในความงามของตน นี่ไม่ใช่วันทำงานธรรมดาแต่เป็นวันแรกที่เธอจะออกรบจะรบกับใครได้ถ้าไม่ใช่พล็อตเรื่องน้ำเน่าสะท้อนเงาจันนี่ แน่นอน คนพาไปไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากคุณนายเอื้องระยะ แม่สามีของเธอผู้ซึ่งตอนนี้สวมชุดเดรสแขนยาวผ้าฝ้ายตีนจก ยกดอกลำพูนที่ไหมออกแบบตัดเย็บเพื่อแม่สามีโดยเฉพาะ เรื่องเอาใจแม่ผัวเธอเองก็ศึกษามาเยอะ คุณนายเอื้องระยะติดเข็มกลัดทองรูปช้างพลาย ที่มองยังไงรัศมีคุณนายก็ฉายแสงจ้ามาก เดินนำหน้าลูกสะใภ้เข้าไปในอาคารสำนักงานอย่างภาคภูมิใจ นี่คือบริษัทของเราจ้ะ คุณนายกล่าวพลางปลายตามองเลขาของพ่อเลี้ยงแสนคำที่มารอรับที่หน้าประตูสำนักงานโดยเฉพาะ นอกจากเลขาแล้วยังมีพนักงานอีกหลายคนมายืนรอด้วยเช่นกัน เออนี่จะเล่นใหญ่กันไปไหมคะ ช่วยจัดห้องทำงานให้สะใภ้ฉันด้วย เอาแบบที่มีแสงธรรมชาติโต๊ะไม้จริงแล้วก็เอาแจกันดอกกล้วยไม้มาวางด้วย ฉันไม่อยากให้ลูกสะใภ้ฉันทำงานในห้องที่ไม่เจริญตา ไหมแอบกรอกตาเบาตาเบา เอาละเธอจะถือว่านี่คือความสุขของแม่สามีที่ได้โชว์ศักยภาพของเจ้าของบริษัททอที่แท้จริง ไม่นานนักพ่อเลี้ยงแสนคำก็มาปรากฏตัวเขาเดินยิ้มร่ามาแต่ไกลเอ่ยยินดีต้อนรับเสียงดังจนไหมเริ่มรู้สึกอายพนักงานอยู่บ้าง คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะมันจะยินดีอะไรเบอร์นั้นคะ ยินดีต้อนรับนะลูกเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงดังก้องโถงบริเวณต้อนรับของบริษัท พ่อดีใจที่เธออยากมาช่วยงานครอบครัว ถ้าหนูอยากเรียนรู้ตรงไหนบอกได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ ไหมยิ้มรับเอ่ยขอบคุณพ่อสามีด้วยท่าทีเขินอายจะไม่อายได้ไงสายตาทุกคู่กำลังจ้องเธออยู่นะ ดีๆมาก พ่อเลี้ยงพูดพลางพยักหน้า เขาหัวเราะเบาๆก่อนชำเลืองมองคุณนายเอื้องระยะและเอ่ยชมความงามของภรรยาอย่างมีชั้นเชิง ทั้งยังเดินเข้าไปประคองอย่างรักใคร่ หากใครไม่รู้คงคิดว่าเขาเป็นสามีที่แสน perfect รักเดียวใจเดียวกับเมียตัวเองแน่ๆ คนสมัยนี้เขาก็สร้างภาพกันเก่งไม่ต่างจากคนในโลกอนาคตเลยแฮะ คุณนายเอื้องระยะหัวเราะคิกแต่ไหมหน้าแดงเถือกแทบจะเอาเอกสารปิดหน้า พ่อเลี้ยงแสนคำนั้นยินดีด้วยใจจริงที่ลูกสะใภ้จะมาช่วยงานที่บริษัท แม้จะทำที่แผนกบัญชีไม่อยากยุ่งเรื่องบริหอสรก็เถอะ อดคิดไม่ได้ว่าอีกหน่อยถ้ามีหลานมาสืบทอดมันจะดีแค่ไหน จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเขาไม่ขัด หลานหลายหลายคนยิ่งดีเพราะตอนนี้กิจการที่บ้านก็ขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ทางลูกชายของเขาหมื่นที่ห่างเหินเย็นชาและปฏิเสธกิจการของครอบครัวมาโดยตลอด เพราะโกรธที่เขามากรักหลายใจ เขาเลิกหวังที่หมื่นจะมาช่วยงานที่ปางไม้นานแล้ว เพราะตัวหมื่นเองก็สร้างกิจการของตนเองขึ้นหลายที่ ตอนนี้ก็ลงไปลุยงานด้านก่อสร้างตามที่ได้เรียนจบมาจากอังกฤษแล้ว เวลาเขาเจอหน้าเพื่อนฝูงก็จะคุยโม้อีกสักคำสองคำไม่ได้